เรื่องมากครับไปทางฐานพลังไปทางกองไม่การคน
โอ้ ออกมาขึ้นทั้งกองอำนวยการแล้วพี่น้อง
ได้เลยได้
ผู้ขาเนี่ยไม่เห็นดอก
ทำรับที่นี่บ้านขาครับลึกขวาซ้ายมือนั่นละ ป่าเขาไหลมาอยู่ซ้ายมือ
ป่าไหลมาอยู่ซ้ายมือ
หลังมาต้องพัก
ไหนเนาะ
ช่วงนี้ก็ยังมีความเป็นสักหน่อย ป่าขาว ที่ละนานครับ
โอ้
ได้พวกนั้น ทำราลงมา
สูงลงซ้ายเลยละพี่น้อง
แล้วครับไอ้เจ๊เรามาอยู่
โอ้ยยังไม่เห็นเลยนี่
สามพันสามพันแล้ว
ตาบ่ค่อยดีพี่น้อง ให้พี่น้องซอยแนมนี่เด้อ
ขอความเป็นสุขครับ
เขาฟ้ามืดอยู่พี่น้อง กำลังเขา สงสัยจะเป็นก้อนนี้พี่น้อง ก้อนที่อุ้มลุมอยู่นี่พี่น้อง
สามสิบแล้ว
โอ้ยผู้ขา ปวดเอ็นข้างเอ็นข้อแล้วพี่น้อง ต่างคนต่างบ่เห็นพี่น้องแต่ว่า ตากล้องเพิ่นยังเห็นอยู่พี่น้อง โอ้ย ตากล้องเพิ่น ตากล้องอยู่คนละฝากพี่น้องสงสัยจะลงใต้ฝากก้อนใหญ่แล้วล่ะพี่น้อง
เอาผาทำไรครับ
สาม
ลาย
สามคืน
เห็นแล้ว ผาดำเป็นพี่น้อง
มันสามแล้วนี่ตาย
เวลาลงมาครับ
เห็นแล้วบ่เห็นแล้วบ่
เห็นแล้วเพิ่นเห็นแล้ว แต่ผู้ขายังมาทันเห็น
ครับไปทุกท่านนะครับ
ไปอยู่ข้างแล้วอ่ะ
โอ้เห็นน้ำดอก
ย้อนลงต่ำแล้วพี่น้อง
ครับ
ฟังเวลา
สี่สิบห้าครับ
เฮ้ย
สามสี่ห้าพี่น้อง
แล้วสามคืน
สามสี่ห้าพี่น้อง
บูเจ็ดป่ะคะ
โอ้ขึ้นสูง ลงจ้าอีหลีพี่น้อง
แม่พี่น้อง
สามตั้งแต่โยพี่
ที่อยู่ในงานบุญบั้งไฟปีนี้นะคะ
วิตับยังนี่
พี่น้อง
ตับแล้ว เวลาก็สมควรเลย
เวลาเท่าไหร่
สามร้อยสี่สิบห้าครับสามร้อยสี่
สามสี่ห้า
นั่น ร้อยสี่สิบห้าพูดอ่ะ
สามร้อยสี่สิบห้า
ครับไม่ได้
ไปเรียนสามร้อยสามสิบน้องไปเว้าไป
อ้าวประเดิมไปแล้วสามร้อยสี่สิบห้าพี่น้องบังแรกของหมู่ที่เจ็ด
ค่ะ ในหมู่ที่เจ็ดต่อไปจะเป็นของ
ใส่ละเจ้าของเพิ่นเอาลงน้ำเดี๋ยวนี้
ผู้ใหญ่บังอ่อนหมู่ที่หนึ่งนะคะ
ครับลงหา
เชิญได้เลยค่ะขึ้นฐาน ตอนนี้คือต้องทำเวลานะคะเพราะว่า
เอาเจ้าของมันลง